สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้านสองรถสวย วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นนะครับ สุดพิเศษเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดไซส์ขนาด 5 ตันอยู่ราคาไม่แพงนะครับ ส่วนลดเยอะมากเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ KOMATSU PC50UU-2 นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมสภาพโดยรวมรอบคันเลยนะครับผมมาในรูปแบบสีเดิมๆเลยนะครับ ก็คือสีม่วงนั่นเองนะครับ สี ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับผมมาในรูปแบบหลังคาบูมตรงนะครับ แท็กเหล็กใบมีดบุงกีนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมวิดีโอการทดลองขับกันเลยนะครับผมคันนี้ก็ระบบเดิมๆเลยนะครับผมแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมบอกโปรโมชั่นกันเลยนะครับโปรโมชั่นนะครับส่วนลด 40,000 บาทนะครับส่วนลด 40,000 บาทนะครับจากราคาปกตินะครับผมลูกค้าจ่าย 439,000 บาทนะครับลูกค้าไม่ต้องจ่ายนะครับ ลูกค้าจ่ายเพียง 399,000 บาทนะครับ 399,000 บาทนะครับ ในเลนส์ราคาไม่ถึง 400,000 บอกได้เลยว่าคันนี้ลูกค้าซื้อไม่แพงเลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับ ทางร้านสองรถสวยยังแถมบริการจัดส่งฟรีให้ลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมจัดส่งฟรีให้ลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคไหนๆของประเทศไทยเราก็สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศเลยทีเดียว เรามาชมรถเลยกันเลยนะครับผม บุงกี่เดิมๆนะครับสวยเลยทีเดียวนะครับบุงกี่ใหญ่มาสามารถจุดินได้เยอะเลยทีเดียวฟัน4ซี่นะครับมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ60เซนได้นะครับผมบุงกี่อันนี้ก็สภาพสวยแข็งแรงทนทานนะครับมาดูที่บูมอาร์มนะครับสวยเดิมนะครับยาวนะครับสามารถตักขึ้น6ล้อได้แบบสบายๆนะครับผม สามารถตักขึ้น6ล้อได้แบบสบายๆกันเลยทีเดียวหรือลูกค้าจะใช้สำหรับคีบไม้นะครับก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับเพียงแค่เปลี่ยนบุงกีเป็นตัวคีบเท่านั้นเองก็สามารถใช้งานคีบได้เลย นะครับผม อันนี้ผมก็ทดลองระบบโดยรวมให้ลูกค้าได้รับชมนะครับระบบสวิงไวเร็วแรงเลยทีเดียวนะครับผมการยกตัวคล่องเลยทีเดียวนะครับกำลังการ ขุดดีนั่นเองนะครับผม ดีไซน์ของเขาเป็นดีไซน์ทรงกลมมนนะครับซึ่งจุดเด่นเลยคือการใช้งานที่คล่องแคล่วคล่องตัวนะครับสามารถ ขึ้นรถ6ล้อแล้วก็หมุนตัวโดยที่ท้ายเขาจะไม่โดนขอบกระบะนั่นเองนะครับหรือเวลาลูกค้าใช้งานในที่แคบนะครับหมุนก็จะไม่โดนสิ่งกีดขวางต่างๆรอบตัวรถนั่นเอง ท้ายเขาจะไม่เกินขอบแท็กนั่นเอง ถัดมาเรามาดูที่ภายในพื้นที่คนขับนะครับ control เป็น control สั้นน้ำมันนะครับ การใช้งานไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ขับนิ่มนะครับ ระบบไวนะครับ เพียงแค่ลูกค้าหมุนซ้ายหมุนขวามาเร็วแรงตามที่ใจลูกค้าต้องการเลยทีเดียว ส่วนคันเร่งและตัวบังคับผานดันลูกค้าสามารถเร่งคันเร่งทางด้านขวามือได้เลยนะครับผมคันเร่งของเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับ คันนี้เป็นคันเร่งออโต้นะครับ ซึ่งลูกค้าไม่ต้องออกแรงเลยนะครับ ใช้เพียงแค่มือหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ คันเร่งก็จะคันเร่งอัตโนมัติเลยทีเดียว ส่วนตัวบังคับผานดันก็อยู่ทางด้านขวามือของคนขับนะครับ ตัวเดินจะอยู่ทางด้านหน้านะครับ ซ้ายขวานะครับ อันนี้ผมเดินให้ลูกค้าได้รับชมนะครับ เดินซ้ายเดินขวาคล่องตัวเลยทีเดียวนะครับ เดินหน้าถอยหลังเร็วเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งการเดินเร็วจะทำให้ลูกค้าได้ถึงจุดหมายปลายทางไวขึ้นนั่นเอง หลังคาเดิมๆนะครับ เป็นสีขาวนั่นเองนะครับ ผมเบาะนั่งก็สวยเดิมเลยทีเดียวนะครับ เบาะนั่งคันนี้ก็สภาพสวยอยู่นะครับ นั่งผมได้ลองนั่งดูแล้วก็ให้การนั่งที่สบายเลยทีเดียว ถังน้ำมันดีเซลจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของคนขับนะครับผม ส่วนทางด้านท้ายจะเป็นฝากระโปรง1ชิ้นนะครับ ลูกค้าสามารถเปิดมาดูเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ขนาด4สูบนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกเป็นปั๊มนิ้วนั่นเอง ส่วนทางด้านขวามือก็จะเป็นถังน้ำมันไฮดรอลิกหม้อแบตเตอรี่นะครับ ลูกค้าสามารถเปิดดูตรงนั้นได้เลย ถัดมาดูที่ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างคันนี้ระบบเอวแน่นดีนะครับผมแล้วก็แท็กเหล็ก ทนทานแข็งแรงดีเลยทีเดียวนะครับ แท็กคู่นี้ก็ยังใช้งานได้อีกยาวเลยทีเดียว ใบมีดสวยเดิมนะครับ ไม่มีการฉีกขาดใดๆนะครับ ให้กำลังการยกตัวการยกขึ้นนะครับกำลังแรงนะครับผม คันนี้นะครับบอกโปรโมชั่นกันอีกทีนะครับ KOMATSU PC 50UU-2 นะครับผมรุ่นยอดนิยมเลยนะครับ แบรนด์ตลาดนะครับ จัดโปรโมชั่นส่วนลดเยอะมากนะครับ ส่วนลด 40,000 บาทนะครับ ส่วนลด 40,000 บาท จากราคาปกติ 439,000 บาท ลูกค้าไม่ต้องจ่ายนะครับ ลูกค้าจ่ายเพียง 399,000 บาทนะครับ ราคาไม่ถึง 400,000 นะครับ บอกได้เลยว่าคันนี้ไม่แพงเลยทีเดียวนะครับ ท่านใดสนใจรีบโทรเข้ามาจับจองด่วนได้เลยนะครับ ที่เซลล์ฝ่ายขาย 061-696-0160 061-696-0160 นะครับ ราคาดีๆแบบนี้มีเพียง 7 วันเท่านั้นนะครับ มีเพียง 7 วันเท่านั้นนะครับ ท่านใดที่ไม่อยากพลาดก็รีบโทรเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับ ท่านใดชอบโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีที่2รถสวยเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ